ไปแล้วอุ้ยฟาร์มมันลอยแล้วฟาร์มยกวิ่งวิ่งไปเลยว้าวหมุน
อีกแล้วมันหมุนติ้ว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 
เอา
น้องมามาค่ะ
พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วค่ะเอาวิ่งได้เลย วิ่ง วิ่ง ยกขึ้นสูงสูงยกขึ้นสูงสูง สูงสูงสูงวิ่งวิ่งวิ่ง ลอยขึ้นไหม เอาใหม่เอาใหม่หนูยกขึ้นสิแล้วก็หันหน้าไปด้านนู้นเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้เร็ว ยกขึ้นยกขึ้น ตั้งขึ้นสิตั้ง หนึ่งสองสามวิ่งตั้งขึ้นสูงสูงแล้วก็วิ่ง ยกขึ้นยกขึ้น ไปแล้วอุ้ยฟาร์มมันลอยแล้วฟาร์ม เอา ตกละ ไม่เหนื่อยใช่ไหม เอาใหม่ค่ะ เตรียมพร้อมยกตั้งขึ้นสูงๆค่ะตั้งขึ้นยกขึ้นสิยกไม้ขึ้นสิตั้งไม้ขึ้นสิฟาร์ม ตั้งไม้ขึ้นตรงๆค่ะ ไป ยก <laughs> ไม้ขึ้นสิ <laughs> วิ่ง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 โอ้ลอยแล้วลอยแล้ว ได้ไหมเอา ได้ไหม เอาอีกไหมเหนื่อยหรือยัง เหนื่อย เอาอีกไหมวิ่งอีกไหม พอแล้วยัง จะเข้าบ้านเหรอได้ค่อยมาวิ่งใหม่ใช่ไหม แม่นี่แม่เก็บให้ค่ะ ม้วนเก็บนะ นี่เขาเก็บแบบนี้ หนูถือนี่ไว้เดี๋ยวแม่ม้วนให้หนูถือไอ้นั้นไว้ นี่เขาม้วนแบบนี้ นี่ว่าวเด็กน้อยอะไร20 บาทนะคะ น้องฟาร์มไปซื้ออยู่ที่ไหน ที่ตลาดนัด20
กีตา
บาท
แต่ลูกของมันหลุดแล้ว
ใช่ค่ะลูกโป่งหมดแล้วที่จริงน้องฟาร์มจะไปซื้อลูกโป่งอะไรนะ เขาเรียกว่าลูกโป่งอะไรอะที่เป็นรูปสัตว์ต่างๆมันหมดนะคะ น้องฟาร์มไปเจอว่าวแทนก็เลยเอาว่าวมาแทนนะคะ นี่ อ่ะเสร็จแล้วค่ะเก็บเสร็จแล้วอ่ะ ถือเข้าบ้านกัน ไปแล้วค่อยมาเล่นใหม่ ค่ะ อ้าวยกขึ้น ยกสูงสูงอ้าวหนึ่งสองสามวิ่ง ไปเลยวู้ยกสูงเลยอ้าวหนูวิ่งไปหาต้นไม้ทำไม นู่นวิ่งไปตรงนู้นสิยกยกยกเอาเอา <laughs> เอาแล้วหนูจะวิ่งเข้าไปหาต้นไม้ทำไม นู่นยกขึ้นยกขึ้นแล้วก็วิ่งไปตรงนู้นสิวิ่งไปข้างหน้านู่นแล้ว นู่นวิ่งไปด้านนู้น <laughs> วิ่งไปอีกด้านหนึ่ง ไปหนึ่งสองสามยกขึ้นสูงๆยกวิ่งวิ่งไปเลยว้าวหมุน นั่นไงลอยได้แล้วนั่นน่ะวิ่งสิวิ่งเร็วๆ เอาเหยียบ หนูต้องวิ่งไปด้านนู้นสิเพราะว่าลมมันมาด้านนู้นหนูก็ต้องวิ่งไปหาด้านนู้นนะ เนี่ยเดี๋ยว ต้องเอา เชือกเอาได้ออกก่อน อ่ะหนูจับไม้ไว้แล้วแม่จับว่าวให้
จับ ป๊าป๊า
หันหน้าไปด้านนู้นค่ะ อ้าวเตรียมพร้อม หนึ่งสองสาม เอาไปเลยเอาวิ่งเข้าไปตรงนั้นทำไม โอ้ นี่วิ่งไปที่ว่างๆกว้างๆนี่สิ หนูไม่ต้องวิ่งเข้าไปหาต้นไม้นี่ฟาร์มหนูวิ่งไปถึงหน้าบ้านตรงนู้นน่ะนี่ตรงนี้นี่ อย่าไปเหยียบสิมานี่แม่ปล่อยให้ เดี๋ยวแม่ปล่อยให้ใหม่
ไอ้หูนี้นะ
ถอยมาค่ะถอยมา
แม่เล่น
เอาแม่เล่นได้ไงแม่ให้หนูเล่นไง หันหน้าไปค่ะ
แม่แบบนี้
หันหน้าไปนู่นนู่นนู่นเลยแม่ปล่อยให้อีกครั้งหนึ่ง
แบบนี้ ใช่
เอา หนูต้องไปยืนด้านนู้นเดี๋ยวแม่จะปล่อยหนูปล่อยเอาเชือกพัน หนูปล่อยค่ะ ปล่อย ไหนอะทำไมไม่ขึ้น
คุณเดนะ
มันไม่ค่อยลมไง เอา ลมไม่ค่อยมีเลย ลมไม่แรงเลย ลมมันไม่แรงไง นี่ เอา หนูก็ไปวิ่งสิเดี๋ยวแม่จะปล่อยให้
แม่หุ่นเนี้ย
ฮะ
จะปล่อยให้แม่
นู่นไปปล่อยแล้วหนูไปเดินกลับไปใหม่ เดินกลับไปเริ่มต้นใหม่ หนึ่งเอาหนึ่งสองสามเอาทำไมไม่หันหน้ามาหันหน้ามาสิ เอาทำไมไม่หันหน้ามานั่นไงลอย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 โอ้ลอยลอยลอยเอา แม่เหนื่อยแล้วเนี่ย หนูเหนื่อยหรือยัง เล่นอีกไหม
แม่นี่
หนูจะเป็นคนปล่อยหรือหนูจะเป็นคนวิ่ง
หนูไม่ชอบไป
ปล่อยอีกแล้วเหรอ
แม่หนูแหกข้างที่ตาหนูว่าลงเดียว
ค่ะเดี๋ยวพี่ตั้นเอามาเล่นด้วยอ่ะปล่อยทีนี้อ่ะหนึ่งสองสามลมมาหรือยังนะ เอาหนึ่งสองสามฟิว
แม่หูไว้
นี่ไง เอา หมุน ทำไมหมุนแบบนั้นน่ะ ระวังล้มนะ นี่ เอ้าโดนหน้า เอ้าโดนหน้า สนุกไหม วิ่งตามว่าว
นั่งไม่ไหว
เอายังไม่เหนื่อยเหรอ เมื่อกี้นุนแม่นึกว่าหนูเหนื่อยแล้วนะ แต่แม่นี่สิเหนื่อยมากเลย พี่ตาลมาเล่นกับน้องหน่อยพี่ตาล
ให้พี่ต้านดูหนู
ค่ะ พี่ตาลมาแล้วแต่น้องไม่ให้พี่ตันเล่นเลย
อยากเล่นเลยพี่ขอเล่นด้วย
น้องบอกให้พี่ตันดู
ไม่ได้
ไม่ได้ อ้าว มันไม่หันมานะ โอ้มันไม่หันมาเอามาแล้วมาแล้ว ระวัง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 โอ้ระวัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหมุนแบบนั้น เอา ชน
จับตาเด้เบ้า
จับได้แล้ว
โอ้ย
ไม่ต้องวิ่งนะเดี๋ยวล้มเอามันไม่ลอย อ้าวจะเล่นอีกไหม เล่นอีกไหม
มาพี่เล่นด้วยพี่อยากวิ่งอ่ะ
ไม่ได้
เล่น อ้าวทำไมหนูไม่แบ่งพี่ เอามันไม่ลอยอ่ะฟาร์ม
ด้วยพี่ต้องวิ่งถึงจะลอยฟัง
เอาทำไมมันเป็นแบบนั้นโอ้นี่มันหมุนแบบนี้แล้วทำไมมันชอบหมุนแบบนี้อ่ะ
หมุนอีกแล้วมันหมุนติ้ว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 
เอา เห็นไหมมันลมมันลม แม่ไม่ได้ทำอะไรนะเห็นไหมมันลมอ่ะมันก็ลอย
ได้เลย
เหนื่อยแล้ว เฮ้ยระวังรถระวังรถ มาแล้ว รอบสุดท้ายแล้วเหนื่อยแล้วล่ะ ดิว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 
ดิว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 
ดิวโอ้ยสูงแล้วฟาร์มโอ้ยขึ้นสูงแล้วขึ้นสูงแล้วโอ้เอ้าหมุนแบบนี้อีกแล้วมาถึงตรงนี้จะหมุนแบบนี้ทุกทีเลย
จับได้แล้ว
สนุกไหม สนุกไหมน้องฟาร์ม <laughs> เหนื่อย
น้องเหนื่อย
วิ่งใหม่
นี่อีก
อ่ะบอกเพื่อนๆก่อนค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
นักเต้น
เอาอยากอะไร อ้าวหนูก็ปิดคลิปก่อนแล้วแม่ก็ให้หนูเล่น อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟาร์มและพี่ๆด้วยนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ บ๊ายบาย
เล่น
อ่ะ
เล่นบอกพี่จะเล่นเองมา
อ่ะหนูถือเอาค่ะ
มาหนูปล่อยนะ พี่เต้นมาตั้งหัว
เออให้น้องวิ่ง อ่ะพี่ตันปล่อยให้หนูพี่ตันปล่อยให้น้อง
สองหนึ่งวิ่ง
พี่ตันหันด้านนู้นไปหันด้านสีชมพูไปด้านนู้น
วิ่ง
เอาไปแล้ว อู้รองเท้าหลุด